สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเตอร์ซียาโตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฮังการีได้กล่าวในที่ประชุมประเทศบัลแกเรียว่าฮังการีพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ยูเครนโดยตรงในฐานะเพื่อนบ้านและจะทำเช่นนั้นต่อไปบนพื้นฐานของข้อตกลงทวิภาคีระหว่างยูเครนกับฮังการีแต่ว่าฮังการีจะไม่สนับสนุนการกู้ยืมเงินร่วมของสหภาพยุโรปในเรื่องนี้ด้วยอย่างแน่นอนทั้งนี้ฮังการีได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านในด้านต่างๆมานาน กว่าบางประเทศที่เพิ่งจะมาทำตัวเป็นเพื่อนสนิทกับทางด้านยูเครนในเวลานี้ ปีเตอร์ซียาโตบอกด้วยว่าฮังการีให้การสนับสนุนสหภาพยุโรปกับการกู้ยืมร่วมกันในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นก็คือนับว่าเกินพอแล้วทั้งนี้ฮังการียังไม่ได้รับส่วนแบ่งของกองทุนฟื้นฟูโรคระบาดเหล่านี้เลยเนื่องจากว่าคณะกรรมาธิการยุโรปได้ระงับการอนุมัติให้ฮังการีใช้เงินทุนเพราะต้องการประเมินความพยายามของฮังการีก่อนในเรื่องของการปฏิบัติตามข้อตกลงหรือว่าข้อกำหนดของหลักนิติธรรมต่างๆซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานของฮังการีได้เคยกล่าวไว้เมื่อเดือนตุลาคมว่าสหภาพยุโรปกำลังลงโทษและแบล็กเมล์ฮังการีอย่างเปิดเผยด้วยเงินของสหภาพยุโรป ฮังการีนั้นเป็นประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปและนาโต้เพียงประเทศเดียวที่ยังคงแน่วแน่ในการปฏิเสธการจัดหาหรือติดอาวุธให้กับยูเครนรวมถึงปฏิเสธการอนุญาตให้อาวุธเข้ามาทางดินแดนของฮังการีเพื่อผ่านเข้าสู่ยูเครนด้วยนอกจากนี้ฮังการีนั้นยังปฏิเสธที่จะคว่ำบาตรการส่งออกพลังงานของรัสเซียและเรียกร้องให้มีการเจรจาโดยตรงเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางด้านสหรัฐอเมริกาด้วยสำหรับในสัปดาห์นี้สหภาพยุโรปเตรียมเสนอแพ็กเกจความช่วยเหลือมูลค่า หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านยูโรหรือว่าประมาณ หกจุดเจ็ด แสนล้านบาทสำหรับยูเครนในปี สองพันยี่สิบสาม โดยทางด้านเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปได้บอกว่าการระดมทุนจะอยู่ในรูปแบบของเงินกู้ระยะยาวที่ให้สัมปทานสูงซึ่งจะสนับสนุนเส้นทางของยูเครนสู่การเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปในอนาคตข้างหน้าด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับฮังการีนั้นออกมาบอกชัดว่าไม่ร่วมมือกับสหภาพยุโรปในการระดมทุนช่วยเหลือยูเครนแต่ยังคงให้การช่วยเหลือบนพื้นฐานที่เรียกว่าสามารถทำกันได้แบบทวิภาคีระหว่างทางด้านยูเครนและที่ผ่านมานั้นฮังการีก็ยืนยันว่าพวกเขาช่วยเหลือยูเครนมาก่อนตั้งแต่เกิดสงครามเสียด้วยซ้ำมีเพียงบางประเทศเท่านั้นที่เพิ่งจะเข้ามาทำตัวแนบสนิทชิดใกล้กับยูเครนในช่วงสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารในทุกเรื่องราวในทุกๆวันที่ทางช่องถาอินเตอร์นิวนั้นนำเสนอแก่คุณผู้ชมครับ